ผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย โดยนายภูริทัศน์เคอคำอ้าย นายกเทศมนตรีตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเจ้าหน้าที่ และภาคีเครือข่าย รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ กิจกรรมไหว้พระสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นประจำทุกสัปดาห์ ร่วมงานประเพณีแห่องค์กฐินและทอดกฐินสามัคคี ณ วัดเขาแก้วชัยมงคล วัดม่อนศรีสมบูรณาราม วัดสามหลัง และวัดสันติธรรมวราราม ประชุมหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ ร่วมมอบบ้านกาชาด กิจกรรมซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัย จำนวนสองรายในพื้นที่อำเภอทุ่งเสลี่ยม โดยมีนายอำเภอทุ่งเสลี่ยมเป็นประธานในพิธีโครงการฝึกอบรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ และศึกษาดูงานนอกสถานที่ ร่วมงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัย ณ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ประชุมเพื่อพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพิ่มเติมและเปลี่ยนแปลงครั้งที่หนึ่ง ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปดประชุมคณะอนุกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ ครั้งที่หนึ่ง ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมพนักงานประจำเดือนเพื่อแจ้งข้อราชการแนวทางปฏิบัติงาน ร่วมสืบสานงานประเพณีลอยกระทงและล่องสะเป่าพื้นที่ตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ หนึ่ง ท่าลอยกระทง ท่ารอ แพชุมชนริมทาราหมู่ที่สอง สอง ท่าลอยกระทงวัดสามหลังหมู่ที่หก สาม ท่าลอยกระทงหมู่ที่เก้า สี่ ท่าลอยกระทงศาลาอเนกประสงค์ เอส เอ็ม แอล และสะพานเชื่อมรักหมู่ที่สิบ ห้า ท่าลอยกระทง ท่าวังท่ามหมู่ที่สิบเอ็ดโครงการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ผู้สูงอายุ ตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ ร่วมเป็นเกียรติในงานพิธีชุมนุมรอบกองไฟลูกเสือเนตรนารี ในกิจกรรมการฝึกอบรมอยู่ค่ายพักแรม ณ โรงเรียนบ้านไทยชนะศึก ตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ ประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนน เทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ กิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ การสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และให้คำแนะนำการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ของศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ ณ บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านสามหลังประชารังสรรค์ รับมอบกายอุปกรณ์สำหรับช่วยคนพิการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารอเนกประสงค์ศาลากลางจังหวัดสุโขทัยประชุมคณะอนุกรรมการสนับสนุนการจัดบริการดูแลระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงและบุคคลอื่นที่มีภาวะพึ่งพิงครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมเป็นเกียรติในการแจกจ่ายผ้าห่มกันหนาวในโครงการไทยเบฟร่วมใจต้านภัยหนาวปีที่ ยี่สิบห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายอำเภอทุ่งเสลี่ยมประธานในพิธีประชุมสภาเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์สมัยสามัญสมัยที่สี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดชัยอุดม อำเภอทุ่งเสลี่ยม จัดโดยคณะสงฆ์อำเภอทุ่งเสลี่ยม พร้อมได้รับเกียรติจากท่านสุภาวินีนวลหงษ์นายอำเภอทุ่งเสลี่ยมประธานพิธี โครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด ตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ เขาแก้วเกม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การแข่งขันกีฬาฟุตบอล การแข่งขันกีฬาเปตอง การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอล และการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านประเภทต่างๆ ณ โรงเรียนชัยมงคลพิทยา ตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ เทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ วันนี้จึงพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชน